ทุกคนมีคนถามเรื่องนี้มาเยอะมาก ก็คือไปเจอพี่ภูมิที่ไหนเจอกันครั้งแรก เจอแบบว่าเขาจะเอิ่นว่ากรรมลิขิตหรือเปล่า <laughs> เจ๊อูมปันสุขก็คือไปถ่ายงานกับพี่สาระตั้ม ตอนนั้นพากันมาอยู่กรุงเทพฯเนาะ ยายอูมกับไปอยู่ห้องนำกัน ยายอูมเลยบอกว่า มึงพากูไปถ่ายงานหน่อย ที่นี่มึงไปถ่ายรูปได้นะ สวย มันสิมีแบบทะเลสงทะเลสาบ แล้วก็ไปแบบไม่ได้นอน เพราะว่ากินเหล้าถึงเช้า พี่ตั้มก็เลยชวนพี่อูมอยู่ต่อกินดื่มกัน แล้วก็มีถ่ายงานต่อตอนเช้าด้วย บอกว่าเดี๋ยวดีเจภูมิก็จะมาเหมือนกัน ว่าซั่น ข้อยก็เลยว่า อ่ะ อยู่ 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 ว้าย ข้อยเขิน ฉันก็เลยอยู่ต่อกินข้าวกัน ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ก็ดีใจที่จะได้เจอตัวจริงของดีเจภูมิไง เพราะว่าเราก็เป็น FC แล้วก็จังหวะแรกที่เจอ ว้าย ฉันกำลังเดินไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็สวนกันกับพี่ภูมิเดินเข้ามาในร้าน ฉันจะเขินทำไม แต่ว่าเขาก็มีคนเดินตามหลังมา นั่นคือมากับสาว ฉันก็ไม่ได้อะไร ฮอดจังหวะที่มันมีคนขึ้นไปร้องเพลง พี่อูมหรือใครก็เลยพูดว่า อุ๊ย ขึ้นไปร้องเพลงสิ เขาเป็นนักร้องนะ บัดนี้พี่ภูมิก็เลยว่า ไปร้องเลย ไปร้องเลย ขึ้นไปร้องเพลง ก็แบบจอยๆ ธรรมดา ฉันก็ขึ้นไปร้องเพลง บัดนี้ลาวก็เลยถ่ายสตอรี่ อ้าว ฉันก็บ่ได้คิดหยัง ลาวก็บ่ได้คิดหยังคือกันตอนนั้น ฉันเขิน ฉันบ่มีหยัง บัดเทื่อนี้ก็เลยรู้จักกัน ก็เลยติดตามฟอลไอจี สักพักหนึ่งเหมือนเกิดมีปัญหาอะไรใดๆ บุกับ เพิ่นอาจสิเลิกกับสาวเพิ่นคนนั้นพอดีมั้ง เพิ่นก็เลยแบบว่า เพิ่นอาจสิทักสตอรี่เฮามาโดยที่บ่ได้คิดหยัง แต่ว่าเฮาคิดไปเองว่าเพิ่นคิด เพิ่นแค่ทักมาว่า <laughs> ฉันก็แบบ อุ๊ย เขาคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย วันเนี้ย ฉันก็ไปสืบมาว่า อ๋อ เขาโสดอยู่ ว้าย ก็เลยเตาะไป ก็ฉันเองแหละที่เป็นคนเตาะจบนะ ฉันก็เตาะไปก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าเขาก็เตาะฉันหรือฉันเตาะเขา จังใด เขาก็ประมาณว่าปีใหม่ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหน ฉันก็แบบ อ่ะ เริ่มถามกูละ หรือสิชวนกูหรือจังใด อันนี้ก็ลงรูปกับแฟนเก่าเป็นรูปจับมือ เขาก็บอกว่าคิดถึงแฟนเก่าละสิ ว้าย ก็หาเรื่องคุย ฉันก็เลยคิดว่า หรือเปล่า จีบหรือเปล่า หรือไม่จีบ เราก็เลยไปจีบก่อนเลยค่ะ เราก็เลยบอกว่า พี่ตั้ม หนูชอบพี่ภูมิ มึง ก็อย่างนี้แหละ เราเป็นชะนี เราชอบใครเราก็บอก ก็เลยปุ๊บ ก็เลยไปเขาน์ดาวน์ โอ๊ย จะเสร็จแล้ว จบแล้ว แค่นี้แหละ ถ้าพูดเยอะกว่านี้ก็คือ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทุกคนอยากรู้คอมเมนต์ สิมี EP ต่อไป EP นี้เสร็จแล้วค่ะ แต่งหน้าแค่นี้ กันแดดแล้วก็ลิปติดภักดี บ๊ายบายค่ะ